สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย Channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกันไปในช่วงแรกของมื้อวันที่ สิบเจ็ด เดือนธันวาคมค่ะ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้ค่ะแอดผ้าพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางต่องวดนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะเป็นแนวทางจากปู่ป่าช้านะคะพี่น้องค่ะงวดที่ผ่านมาแนวทางของปู่ป่าช้าปูละไหมาหนึ่งสองเจ็ดนะคะ เข้าโตตัดเลนหนึ่งสองสองหนึ่งนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอามื้อนี้นะคะต่องวดแนวทางของปู่ป่าช้าค่ะแสดงว่าเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะกราบนมัสการค่ะ
ขอเจริญพรเด้อโยมเบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหก และก็พร้อมด้วย เอฟ ซี ทางต่างประเทศทั้ง ออสเตรเลียก็มาอีกแล้วสองรายแล้ว
ค่ะ
และก็ผู้ใด เอ่อร่ำรวยมื้อวานมื้อก่อนมื้อฮื้อผ่านมาก็เอาบ่ได้ว่ากันเนาะใกล้ใกล้ปีใหม่แล้วเนาะ
ค่ะ
ก็จะมา บอกแนวทางสำหรับวันที่สองเด้อสองเอ่อมกรางวดต่อไปนี่นะ
จ้า
ฉะนั้นก็บอกสำหรับญาติโยมแบบที่ทุกผู้ทุกคน แล้วก็ ขอบอกจะน้อยนะครับโทรศัพท์ หลังจากบอกเบอร์แล้วหลวงปู่รับทุกเบอร์ เบอร์ใดขึ้นแดงรับบ่ทันหลวงปู่โทรกลับบ่ได้คิดหยัง มีหลวงปู่คนเดียวองค์เดียวรูปเดียวเท่านั้นที่กล้าสามารถโทรกลับหาญาติโยม ได้ถ้าโทรมาน่ะห้ามตอดมาเด้อห้ามตอดมาอย่างเดียวตา
<laughs>
ผู้ลางคนตอดมาให้เฮาโทรกลับดีดี
ค่ะปู่
ข้อที่หนึ่งหลวงปู่มีเงินในกระเป๋าในธนาคารหลวงปู่บ่มีปัจจัยเด้อบ่ต้องโทรมาขอเด้อ เพราะว่าหลวงปู่เป็นพระที่บ่ถือเงินรู้อยู่แล้วว่านิสัยมาเบิ่งหม่องอยู่หม่องเศร้าโลด มาเบิ่งว่าอยู่ไสติอยู่ห้วยขาแข้งป่าช้าห้วยขาแข้งอำเภอลานสักจังหวัดอุทัยธานี นะบัดนี้สิได้เข้าเรื่อง ของหวยเด้อบัดนี้เด้อ
จ้า
เออก่อนที่เขาหวยเว้าหวยลาวจักหน่อยที่ญาติโยมบ่เข้าใจ ผู้คนเก่าเขารวยจนได้ซื้อรถซื้อลาแล้วเนาะ มันเป็นจังซี่เด้อญาติโยม ถ้าหลวงปู่บอกหวยว่าหวยลาวแม่นนั่น โยมที่มาโทรมาวันจันทร์ มาขอวันจันทร์บอกวันจันทร์มันสิออกวันพุธ ถ้ามาขอวันพุธมันสิออกวันศุกร์ถ้าขอวันศุกร์มันสิออกวันจันทร์เวียนจังซี่เด้อหลวงปู่บ่ได้ บ่ได้บอกตรงๆว่ามื้อนี้วันพุธออกวันพุธเด้
อืมค่ะปู่
ให้รับทราบต้องติดตามนะเพราะว่าหลวงปู่เป็นพระก็ฮู้แต่ว่าคนเก่าคนแก่เขาฮู้จักอยู่ดอกว่าหลวงปู่บอกวันจันทร์มันสิออกวันพุธ
ค่ะ
ถ้าหลวงปู่บอกพุธสิออกวันศุกร์เอ้าเบิ่งแล้วรวยสังเกตบ่สังเกตบ่
ค่ะปู่
สังเกตบ่สังเกตบ่เลขนั่นน่ะ
สังเกตอยู่ค่ะปู่คะ
และก็ทั้งได้ไลน์แล้วก็และก็บอกโยมสำหรับมื้อนี้ผู้ใดสิขอเลขเล่าก็ให้ให้ไลน์แอดไลน์มาดีกว่าเพราะว่าหลวงปู่สิบอกแล้วว่าแอดไลน์มานี่เบอร์นี่ล่ะเบอร์ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม แปด สาม หก เจ็ด เก้า แปดนี่แอดไลน์มาละพระทองหล่อแล้วมันสิขึ้นละบัดนี้หลวงปู่สิบอกว่าความจริงว่าหลวงปู่นั่นมีน้ำมันเลี้ยงผาและรักษาโรคโดยเฉพาะเดียวนี่ฮิตที่สุดบอกต่อๆกันไปบ่มันการโฆษณาเป็นการกุศล
ค่ะ
เอ่อลินสดวงทวารอนุญาตเด้อลินสดวงทวารหายโรคกระเพาะหายสั่งมาเพิ่มอีกแซวซะเป็นการกุศลขั้นบ่แม่นการกุศลหลวงปู่กะที่ขายแพงหรือว่าให้บูชาแพงกว่านี้นี่เป็นการกุศล
ค่ะ
เอ่อก็หายกันทุกคนอีหลีโยมเอ้ยบ่อยากเว้าว่ามันหายอีหลีอีหลอโดยเฉพาะโยมแม่ที่อยู่เดชอุดมเนี่ยสั่งมาไปเพื่อหมู่แล้วก็สว่างพังโคนนี่ก็อำเภอสว่างพังโคนวาริชภูมินี่ก็สั่งมาหลายเอาผ่านไปเรื่องน้ำมันเลี้ยงผาเนาะมันดีอีหลีสำหรับโรคฤทธิ์สะดวกบ่มันโฆษณาจอบเอาบุญเพราะว่าใกล้สิพอแล้วใกล้สิพอแล้วสำหรับดินมาถมทีนะนะเหลือประมาณ
จ้า
เจ็ดแปด รถกับพ่อ
ค่ะ
นะ <laughs> เขาเรื่องเนาะวันที่สองมกราเด้อ
ได้ค่ะปู่ค่ะ
เอ่อวันที่สองมกราสำหรับผู้ลางคนว่าหลวงปู่ป่าช้าคือว่าบ่แน่บ่บ่จริงว่าที่ได้ปิดเบอร์โทรศัพท์เบอร์นี้เพราะว่าหลวงปู่ป่าช้าว่าถ้าเลขบ่เข้าสิปิดอันนี้เลขสุดท้ายเนี่ยบอกตรงๆว่าโยมโทรมาบอกว่าหนึ่งสองเจ็ดก็ตัดเด่นดีตัวเดียวหนึ่งสองสองหนึ่งสองหนึ่งเจ็ดสองหนึ่งเจ็ดบ่ออกสองหนึ่งข้างล่างมันก็ถูกแล้ว
ค่ะ
นะอ่านไปแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลขง่ายก็เอ่อมือโยมโทรมามือมือโยมโทรมาตอนตอนเช้าถึงค่ำมาถึงถึงบ่ายโมงบ่ายสองอะนะ
ค่ะ
ว่าหลวงปู่ก็บอกว่าเลขตัวเก่าคือเอ่อสี่แปดสามเอ่อสามสี่แปดนั่นต้องมันมันออกมันออกเลยหกหกดำหกยังก็แล้วหกเออแปดหกสาม
แปดหกสามค่ะปู่
แปดหกสามถูกต้องที่จริงแหละมันเก่าออกตัวเก่าดีเอาผ่านไปเรียงเลขตัวเก่าเนาะ
จ้า
วันที่สองเด้อสองมกรามาเรียบร้อยแล้วอีหลามาบอกอีหลาบ่ไปเกิดมาอยู่น้ำคือเก่าบัดนี้ว่าเลขเข้า
ค่ะ
กะเลขเข้าคนไม่โอนเงินเลยมาทำบุญมืออื่นก็สิหลายก็เก่ามาเรื่อยเด้พี่น้องมาหาว่าได้ไอ้สองหนึ่งเจ็ดนี่แหละหนึ่งสองเจ็ดสองหนึ่งเจ็ดนี่แหละ
ค่ะ
นะ ก็เลยมาทำบุญนำหลายก็เลยอนุโมทนานำเราบ่ไปเกิดแล้วมาบอกเราว่าจั่งซี้ให้ซื้อลงไปโลดเบอร์โทรศัพท์หลวงปู่นี่พะนะเบอร์โทรศัพท์หลวงปู่เด้อพะนะบอกโยมไปโลดวันที่สองมกราอ่าเบอร์โทรศัพท์หลวงปู่ลงท้ายด้วยสองแปดหกโยมบ่ตัวดอกนะเบอร์เบอร์ลงท้ายด้วยสองแปดหกเด้ออาที่เบอร์ศูนย์แปดหนึ่งสามแปดสามหกเจ็ดเก้าแปดเป็นเบอร์ที่สำหรับญาติโยมโทรมาคุยเรื่องหวยเรื่องเบอร์แต่ว่าสำหรับเบอร์นี่ใส่มาตะบวชตะตะตะบวชบวชเราซื้อมากันมันก็ได้ยี่สิบกว่าปีเราได้เบอร์นี่นะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ลงท้ายด้วยสองแปดหกเอ่อฉะนั้นญาติโยมทุกคนวันที่สองมกราคมหาลอตเตอรี่ไปเลยคือสองแปดหกนะเบอร์โทรศัพท์หลวงปู่เพราะว่าผีมาบอกวางกันอ่าบ่ต้องบอกตัวอื่นดอกหลวงปู่บอกเบอร์โทรศัพท์หลวงปู่ดอกนะครับลงท้ายด้วยสองแปดหกนะเบอร์นี้ละเบอร์ว่าวินนี่แหละนะ
ค่ะ จ้าปู่
ส่วนอีกเบอร์นั่นก็เป็นเบอร์ที่ลงท้ายว่าหกหกเจ็ดเก้าแปดเป็นเบอร์ที่สำหรับญาติโยมโทรมาดอกเพราะว่ามันคนละเครื่องเนาะ
ค่ะปู่
อาส่งข่าวถึงญาติโยมอยู่ผู้เด้อศรีสะเกษโพธิ์ศรีสุวรรณเด้อได้คักได้แน่สองสองหนึ่งเจ็ดน่ะคันได้ยินข่าวอยู่ก็หรือฟังรายการของเบิ่งแล้วรวยอยู่กะจิงกลางมาหาแน่นะและก็ขอบคุณไปยังเอ่ออังกฤษสองคนเพราะเพิ่นโอนโอนโอนปัจจัยมาออกปั๊บเพิ่นโอนปั๊บแล้วเพราะว่าบ้านเพิ่นมันเร็วนะ
ค่ะ
ต่างจังหวัดอ่ะเดี๋ยวนี้ก็บ่ตัวดอกได้พอสมควรอยู่ได้โยมเด้อเลขลาวเด้ว่าเพิ่นเลขลาวเลขลาวมันแม่นน่ะนะ
ค่ะ อืม จ้าปู่
แต่ว่าบอกโยมแน่ว่าเลขไทยนั่นบ่เท่าใดดอกแต่เลขลาวแม่นที่สุดเลยนะ
ค่ะ
เออแม่นแม่นที่สุดแต่ว่าบอกวันจันทร์ไปออกวันพุธบอกวันพุธออกวันศุกร์ถ้าบอกวันศุกร์ไปออกวันจันทร์ให้จำให้แม่นไว้จังซี่เด้อ
ค่ะปู่ ค่ะ
เอ่อโยมเบิ่งแล้วรวยคงสิรู้จักเนาะได้เบิ่งบ่ได้เบิ่งใน
ค่ะ ค่ะ ค่ะปู่
ไลน์ในหนังอยู่เนาะ
จ้าจ้า
อ่ากับมันกับบ่บ่บ่เลยมันเรื่องจริงอ่ะก่อนที่จบนี่ก็ได้แปดนาทีพอดีแล้วก็ขออำนวยพรในในปีใหม่นี้ให้เที่ยวปีใหม่กลับบ้านกลับซองด้วยความสวัสดิภาพแต่ว่าสิมาบอกโค้งสุดท้ายอีกคือมื้อนั้นอยู่ดอกเด้อ
จ้าปู่ จ้าปู่
อ่าบอกบอกไปตอนนี้
หาจะ
สองหกแปดนี่เบอร์ไอ้สองหกแปดเบอร์โทรศัพท์นี่เป็นสิบอกอีกว่ามื้อสุดท้ายใกล้ก่อนจะออกสามมื้อสิบอกจะหนึ่งเด้อ
ค่ะหาจะลืมเนาะปู่เนาะ จ้าปู่
เปลี่ยนแปลงหรือว่าเปลี่ยนแปลงจังไดจังไดญาติโยมทุกผู้ทุกคนกับฟังไว้กับขอบคุณไปยังครูบาอาจารย์เพิ่นก็พาขออนุญาตแล้วเพิ่นฟังรายการของนี่ในในประเทศไทยนี่ล่ะหลายอยู่เพิ่นก็ไลน์มาหาโทรมาหาว่าฟังเบิ่งแล้วรวยมันเสียงดังก็ของอื่นของอื่นมันเป็นเสียงจังได๋เครื่องเสียงเครื่องส่งคือกันบ่ฮะ
คือกันแหละค่ะปู่
เป็นหยังคือของเพิ่นคือแม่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 เบิดเบิดของอันเบิ่งแล้วคือชัดเจนแต่
<laughs>
<laughs>
ค่ะปู่
เอาถ้ามันจบนี่ก็ขอให้ไลน์มาให้นี่เด้อสิส่งต่อไปจ้างประเทศนอกเด้อ
ได้ค่ะ จ้าปู่ได้ค่ะปู่คะ
อ่าขอ ขอจบตอนนี้ขอเจริญพ
ขอบคุณค่ะปู่กราบนมัสการค่ะสาธุค่ะ
ร
สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้ค่ะพี่น้องคะแนวทางจากปู่ป่าช้านะคะสองแปดหกเม็ดเดียวค่ะพี่น้องคะแคปหน้าจอค่ะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางต่องวดมื้อนี้นะคะแนวทางจากปู่ป่าช้าค่ะจังใดก็อย่าลืมนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องคะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณข้อมูลแนวทางในคลิปนี้ค่ะขอขอบคุณขอบคุณแนวทางจากปู่ป่าช้าค่ะเอาสำหรับมื้อนี้นะคะแนวทางต่องวดของปู่กับมีเพียงซ้ำนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอาไว้พอกันใหม่ก็เป็นในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ